อ่าน้องน้องตื่นแล้วเหรอคะโอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะคะ
กลับมาแล้วครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
โอ้น้อง
เดี๋ยวน้องดีเจหยุดเลยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนใหม่ๆอย่างเงี้ยไปล้างมือก่อนจะมาจับน้องเลยนะ
ทำไมอะครับแม่
ก็เดี๋ยว RSV อ่ะมันจะติดน้องไงลูก
อ๋อ RSV ครูบอกว่ามันกำลังระบาดแล้วก็น่ากลัวมากด้วย
ใช่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นรีบไปล้างมือก่อนมาจับน้องเลย
โอเคครับแม่เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนก็ได้ครับ
ดีมากจ้าโอ้น้องร้องใหญ่เลยโอ้หิวนมเหรอคะ
โอเคล้างมือ ล้างมือให้สะอาดน้องจะไม่ได้ติด RSV โอเค ล้างเสร็จแล้วไปจับน้องดีกว่า
รักทีละนิดทีละนิด บอกรักกันวันละนิดวันละนิด แต่รัก
โอ้มาลูกมาไปนั่งรถเข็นเดี๋ยวพ่อพาขึ้นรถไปรับแม่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเพื่อนของแม่อยู่ที่นั่นแม่ไปเยี่ยมเพื่อนอ่ะกือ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  เอ้าน้องดีเจลงมาพอดีเลย
เอ้าพ่อจะไปไหนครับ
อ๋อพ่อจะไปรับแม่ที่โรงพยาบาลแม่ไปเยี่ยมเพื่อนอ่ะจะพาน้องไปด้วยหนูไปไหม
เฮ้ยไม่ได้นะครับพ่อเดี๋ยวน้องติด RSV คุณครูบอกว่ามันอันตรายมากเลย ที่โรงพยาบาลเชื้อโรคเยอะแยะเลยนะครับพ่อ
เออก็จริงอ่ะเพราะว่าปกติคนจะไปโรงพยาบาลก็ต้องเป็นไข้ต้องป่วยไปก่อนแล้วน้องตัวเท่านี้ภูมิคุ้มกันยังไม่เยอะอืมเอาไงดีเนี่ยงั้นหนูดูแลน้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อไปรับแม่เก่งมากเลยที่ช่วยเตือนพ่ออืมอย่างนี้สิ
โอเคครับ โอเค
เดี๋ยวพ่อรับแม่ก่อนนะเดี๋ยวมานะคะโอเค
น้องน้องอย่าเพิ่งลงนะคะ มาเดี๋ยวพี่จะพาไปเดินเล่นนะคะ ไม่งงแงนะคะ โอเคไปกันเลย
โอ้ยอากาศดีจริงๆ อุ้ยเด็กคนนั้นน่ารักจังเลยเข้าไปจับแก้มหน่อยดีกว่า อุ้ยขอจับแก้มหน่อย
เดี๋ยวครับ
ขอจับแก้มหน่อย
เดี๋ยวก่อนขอโทษนะครับคุณธานอสแต่ RSV กำลังระบาดอยู่ซึ่งครูผมบอกว่า มันอันตรายมาก ฉะนั้นผมขอไม่ให้คุณมาจับน้องผมแต่ชมได้นะครับ
โอ้ก็เด็กน่ารักฉันอยากจะจับแก้มปกติฉันจับแก้มคนอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลยเนี่ย
ก็คุณหมอเขาออกมาบอกว่าห้ามจับแก้มเด็กๆนะครับ
อืมกดทิ้งอะนะเด็กตัวเท่านี้ภูมิคุ้มกันยังไม่เยอะ อืมเก่งมากเลยหนูเป็นพี่ที่ดีดูแลน้องงั้นนะชมแค่นี้แล้วกันนะบ๊ายบายตัวเล็กอะกือกือกือนาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตัวเล็ก
อ่าน้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว กลับบ้านดีกว่า ไปเลย เพื่อนๆครับ ตอนนี้ RSV กำลังระบาด อย่าลืมระวังน้องให้ดีนะครับ
ใช่ครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ในช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบายเร็ว
น้อง บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ